สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ สู่เส้นลายมือเศรษฐีค่ะทำไมถึงว่าเป็นเศรษฐีเพราะว่าเส้นชีวิตโค้ง เห็นไหมคะเส้นชีวิตเนี่ย เรียบ ยาวลงมาถึงส้นมือเลย เห็นไหมคะ ยาวลงมาถึงส้นมือเลย มีเส้นวาสนาที่สวยงาม นะคะเส้นวาสนาไม่แตกไม่หักเส้นชีวิตไม่แตกไม่หักไม่เป็นรอยเขาเรียกว่าต้นทุนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง หมายถึงอะไรหมายถึงว่าพ่อแม่บรรพบุรุษสร้างเนื้อสร้างตัว และทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่มั่นคง ร่ำรวยนะคะเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย นะคะ แล้วก็มีคนถามอาจารย์ว่าไอ้เส้นที่ฝ่ามือเนี้ย ที่อาจารย์เอาฝ่ามือนี้ที่มาโชว์ใหม่เนี่ยเพราะอะไร เขาดีหมดเลยเหรออาจารย์ อ่ะรวยจริงไหมรวยจริงนะคะ ไม่เปิดเผยหรอกว่าตัวเองรวยนะคะข้อเสียอะไรมีข้อเสียไหมมีค่ะ ไม่มีใครไม่มีข้อเสียหรอกนะคะ ทุกอย่างดีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานความรักเสียอย่างเดียว หาไม่มีเขาเรียกหาอะไร ถามหาเรื่องบุตรค่ะถามหาเรื่องบุตรบุตรไม่มีค่ะ นะคะ เห็นไหมคะเส้นบุตรไม่ขึ้นฐานหลักทรัพย์แข็งแรงฐานหลักทรัพย์แบบเนี้ยมีกินมีใช้มีหลักทรัพย์แน่นนะคะ ข้อเสียคืออะไรไม่มีลูก นะคะ แล้วก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะคะเรื่องมีโอกาสนะคะมีโอกาสนะคะถ้ารักษาสุขภาพนะให้ดีๆนะมีโอกาสมีการผ่าตัดเกิดขึ้นด้วยนะคะเห็นไหมคะสามเหลี่ยม นะบันตอนอายุมากๆขึ้นนะต้องดูแลสุขภาพดีๆนะคะเพราะอะไรเพราะตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายที่อาจจะถูกผ่าตัดแต่ต่ออันนี้ต่อไปอาจจะมีบุตรก็ได้นะคะไม่ใช่ยังไม่ได้ฟันธงนะคะเพราะว่า ถ่ายมาตอนอายุยังน้อยนะคะ ตอนถ่ายมาเนี่ย เส้นบุตรยังไม่ขึ้นนะคะเส้นบุตรยังไม่ขึ้น ต้องดูต่อไปว่าถ้าเกิดว่า เส้นบุตรมันขึ้นก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะมีบุตรได้เพราะว่า ถามมาตอนช่วงอายุ31นะคะตอนนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่แน่นะเพราะว่ามีเส้นผ่าตัดอยู่นะคะอาจจะผ่าตัดเอาบุตรออกก็ได้หรือ มันก็ต้องดูต่อไปอะค่ะนะคะเพราะว่าแต่ละจังหวะแต่ละชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะถึงบอกว่าให้ดูแลมือให้ดีนะคะตอนนี้อะไรก็ยังไม่เกิดขึ้นชีวิตราบรื่นมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและธุรกิจ นะคะ แต่ตราบใดนะคะไม่มีเส้นเสียขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ